ออกน้อยนั่นแหละ น้ำปลากระแมนแน่กุ้งมันไม่อยากกินมาอยู่นั้น
ไปขึ้น
ထိုင်းရိုးရာရှမ်းရိုးရာဓလေ့ထုံးစံနဲ့ဆင်နွှဲအပ်သောပတ်သူအလူတော်မင်္ဂလာပါ။အားလုံးကိုတော့ယနေ့ကြတော့ဇဂတိကြီးကြီးငန်းငန်းရဲရဲလက်လက်ယန္နိယဝေအားလုံးတို့အတွက်ထူးကဲမြင့်မြတ်သည့်ကုသိုလ်တော်ဖြစ်ပါတယ်။အကြောင်းပြု၍ပြုလုပ်လှူဒါန်းတဲ့ပွဲလေးတစ်ပွဲဖြစ်ပါတယ်။အားလုံး ဧည့်သည်တော်များဗျာไม่ได้ไก่ข้าวที่คองก็ไม่ได้ไก่ข้าวที่มีอยู่มีมาค่ะมาไก่ข้าวนะคะไม่ต้องกระเลยใจนะ
วัดในเล่ม ทอดผ้าป่าสามัคคี
ဝမ်းမြောက်ဖွယ်ရာသတင်းဖြစ်ပါတယ်။နေ့လယ်မမင်းငယ်တခါနေ့အနေကင်းပြိတ်တော်များနဲ့အဘိဒေကအနေကစားတင်အခမ်းအနားကိုညနေညချမ်း9နာရီ တခါပြီးတော့ပါဗျာဒီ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  เรียกสกอเรียกโตโยอิจาเปจาเปจาเปปิติ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม เนี่ย โพก็โพและเพลก็เพลและเอาเลย บทและ โอดดัง โอดดัง မြင့်မြတ်သောဘဝတွေမှာကိုမုချမလွဲဧကဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။သာသနာတော်တွင်ရဲ့ဖြစ်ခွင့်ရတဲ့မြတ်ကောင်းမှုဒါနအစုစုတို့သည်ယခုလိုမျိုးပွဲတော်၌ရှားရှားပါးပါးအလှတော်မင်္ဂလာဖြစ်ရင်အားလုံးသောသူတော်ကောင်းများဟောတယ်ခင်ဗျာနော်။ဘဝတုသဗ္ဗမင်္ဂလာရက္ခန္တုသဗ္ဗဒေဝတာသဗ္ဗဗုဒ္ဓနုဘာဝေနသရသုခေဘောတုဝါတုသဗ္ဗမင်္ဂလာရက္ခန္တုသဗ္ဗဒေဝတာသဗ္ဗဓမ္မာနုဘာဝေနသရသုခေဘောတုတေဘဝတုသဗ္ဗမင်္ဂလာရက္ခန္တုသဗ္ဗကုသိုလ်ကံတတိကြောင့်သမာဓိကနဲ့လည်းကောင်းများအပေါင်းတို့သည်နေရောညပါသာကတိအန္တရာယ်တွေမကြရအောင်နာယောဂတွေမကြရအောင်စီးပွားလက်ကပါ
นิมนต์ ที่หนึ่ง นะ วัตถุประสงค์จริงๆเป้าหมายผ้าป่า ก็อย่างที่บอกที่ทราบกันดีแต่เจ้าภาพหลักก็ มันเกิดพลิกล็อกก็เลย จำเป็นจะต้องทำพอขึ้นไปกรุงเทพแล้ว ไปดูฤกษ์ เกี่ยวกับเรื่องการทำวัตถุมงคล ไปดูฤกษ์เกี่ยวกับเรื่อง สวด เขาเรียกว่าพุทธาภิเษกวัตถุมงคล ก็เลยไม่ได้ปรึกษาใครในฝ่ายนี้ในบรรดาพี่น้องไม่ได้ปรึกษาใครเลย ก็ตัดสินใจโดยพระการ แต่ที่ทำมาก็เพื่อ ชุมชน อาจารย์นิมนต์ มา หา อาจารย์มหามาอาจารย์ มาหานิมนต์ก็คิดว่างานนี้ จะสำเร็จลุล่วงประการใด ก็ขออนุญาตแจ้งให้เราได้ทราบว่า ปีนี้ จะใช้หน่วย จ่าย หนี้สินทั้งหมดที่เป็นอยู่ตั้งแต่2 ปีที่แล้วนะ คิดว่าปีนี้จะพยายามทำให้หมด แล้วหลังจากนั้นก็จะดำเนินการ ตามวัตถุประสงค์คือสร้าง พระอุโบสถต่อไป เงินที่ได้รับบริจาค ในการสร้างห้องน้ำรวมยอดแล้วได้21 แสน สร้างไปทั้งหมดตกประมาณ70 แสน
นี่น้ำขึ้นน้ำลงเนี่ย
ไปเมืองไทยไหม
นี่ เรือเลย นี่มาจากก้อนนี้นะ
โอ้โหแหลม
โอ้โหเรด
ประมาณนี้แค่เป็นโย
เซเกโย
โชแกนโย
นี่ป่ะ
เนี่ยมันชื่อเรือเขา ยังไง
เขาเปิดเพลงมาด้วยนะ ก็ นี่มาจากเกาหลี อ๋อ
เข้าข้างบนนี้ไปก่อน ไอ้ทีนี้ได้เหรอ นี่
เลยนะ
เฮ้ย อ๋อ เฮ้ยไม่ดีมั้งไม่ได้ใส่เสื้อเอาวะแก่วะแก่วะ นะ
นี่ครับนี่ช่วงเย็นเลยครับ อืม
5,000 จะเพียงขาวหนังข้าว โย อ๋อไม่ขาวไหมกูนะเว้ย มาขาวไหม ดูอ่ะใส่จีน่อ อะไร น่าจะขาวเลย
เออพี่ขาวนะ
ไม่ขาวจริงเว้ย
มันต้องให้ดีมันต้องแมนนะ
ก็ว่าต้องขาวแน่แล้วมือเราอะไรวะ ขาวขาวแล้วเดี๋ยวว่า
မျိုးတို့များတော်စကြသည့်ကျွန်တော်တို့တွေယနေ့ပြန်လည်ဆုံတွေ့နေကြပါပြီခင်ဗျ။နှစ်ပေါင်း560အတွင်းဤခဏခဏမြစောင့်ဆိုင်ပေးပါဆရာတော်ကြွလာပါမယ်ခင်ဗျ။
ครับ มีช่วงกลางคืนนะ
ปฏิปฏิภามยะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโลกวินาศายะธรรมจักกัปปวัตถุตังพุทธมังคลัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุ
นุสโภจิตังพุทธังนามาสามสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวอันตริเขตถาคตังเทวมนุสโภจิตังธัมมังนามาสามสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมา
Ini mah lu masulat dia sulau ini.